เก่งรอบด้านเสนอชื่อ นุศรา อดีตมือเซตวอลเลย์หญิงไทยชิงตำแหน่งใน FIVB เป็นที่ยอมรับ นุศราต้อมคำ ถูกเลือกเป็นหนึ่งในแคนดิเดตชิงตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายนักกีฬาของ FIVB วันที่ 19 กันยายน 2567 เว็บไซต์สหพันธ์ volleyball นานาชาติ หรือ FIVB เผยรายชื่อ 15 นักตบลูกยางจากทั่วโลกให้ได้รับการเลือกตั้งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการฝ่ายนักกีฬา โดยมีชื่อของซาร่านุศราต้อมคำอดีตมือเซตวอลเลย์หญิงทีมชาติไทยรวมอยู่ด้วย โดยการเลือกตั้งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้โหวตทางออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มการโหวตลูมีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงนักกีฬาที่ลงทะเบียนกับทาง FIVB จากทั่วโลกที่ลงทะเบียนมาแล้ว 8 ปีก่อนการเลือกตั้งและต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปสำหรับคณะกรรมการฝ่ายนักกีฬามีทั้งหมด 10 คนทำงานอยู่ในวาระระหว่างปี 2024 ถึง 2028 โดย 5 คนจะผ่านทางการแต่งตั้งโดยบอร์ดบริหารของ FIVB ในขณะที่อีก 5 คนจะได้มาจากการเลือกตั้ง จากนักกีฬาทั้งในส่วนที่เป็น volleyball ในร่มและ volleyball ชายหาด Facebook ปรีชาชาญวิริยานุภาพพงศ์ผู้สื่อข่าวสหพันธ์ volleyball แห่งเอเชีย AVC เปิดเผยรายละเอียดว่าแคนดิเดตทั้งหมด 15 คนประกอบด้วยชาย 7 หญิง 8 คน โดยผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงจะโหวตได้เพียง 4 คน แต่แคนดิเดตที่โหวตให้นั้นจะต้องมาจากกลุ่มที่ต่างกัน ซึ่งประกอบไปด้วยในร่มชาย เลือกได้ 1 คน ในร่มหญิงงอ เลือกได้ 1 คน ชายหาดชาย เลือกได้ 1 คน และชายหาดหญิง เลือกได้ 1 คน โดยแคนดิเดตจากแต่ละกลุ่ม 4 กลุ่ม ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจะได้เข้าทำหน้าที่เป็น FIVB List Commission ส่วนอีกคน คนที่ 5 จะพิจารณาจากคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากแคนดิเดตที่เหลือโดยไม่คำนึงถึงกลุ่มหรือเพศรวม 5 คน ในส่วนของนุศราจะมีคู่แข่งในกลุ่มนัก volleyball หญิงประกอบด้วยโซเรเบนเซเลมจากอัลจีเรีย จอร์เดนลาเซนจากสหรัฐอเมริกา วิกทอร์นอนเนนเทมจากแคเมรูน